ตำรวจสเปนได้เปิดเผยการจับกุมครั้งสำคัญหลังสามารถยึดโดรนทำมือสุดล้ำพร้อมจับกุมผู้ต้องหาได้ 9 คน และสลายเครือข่ายอาชญากรรมที่ใช้โดรนในการลำเลียงกัญชาฮาชิชจากโมร็อกโกเข้าสเปนได้ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการใหญ่ที่สะท้อนถึงความฉลาดและความกล้าในการใช้เทคโนโลยีของกลุ่มค้ายา โดยโดรนเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันใช้ชิ้นส่วนจากผู้ผลิตเอเชียตัวเครื่องสามารถบินได้เกิน 200 กิโลเมตรบินต่อเนื่องได้ 2 ชั่วโมงและสามารถบรรทุกกัญชาฮาชิชได้ถึง 200 กิโลกรัมต่อคืน ขณะปฏิบัติการกลุ่มผู้ต้องหาใช้เทคนิคปล่อยโดรนพร้อมกันสูงสุดถึง 10 ลำต่อคืนคล้ายกับฝูงบินที่บินพร้อมกันเป็นอย่างระบบตามการรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระบุว่าพัสดุของโดรนแต่ละลำจะถูกติดตั้งสัญลักษณ์เรืองแสงและอุปกรณ์ GPS เชื่อมต่อวิทยุเพื่อให้สามารถตามหาได้ในเวลากลางคืนการใช้เทคนิคเหล่านี้สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และความรอบคอบของกลุ่มค้ายาที่สามารถพลิกแพลงวิธีลำเลียงยาเสพติดแบบเดิมๆให้มีประสิทธิภาพสูงสุดทำให้เป็นการลำเลียงที่สามารถดำเนินการไปได้อย่างรวดเร็วและไม่ถูกจับตามองทั้งนี้ในการบุกตรวจครั้งล่าสุดตำรวจสามารถยึดโดรนได้ 8 ลำและโดรนอีก 10 ลำที่กำลังสร้างอยู่พร้อมของกลางกัญชาฮาชิชกว่า 150 กิโลกรัมและเงินสดกว่า 320,000 ยูโรอย่างไรก็ตามในปีที่แล้วตำรวจสเปนสามารถจับเครือข่ายที่ใช้โดรนยูเครนขนกัญชาฮาชิชจากโมร็อกโกแต่โดรนรุ่นก่อนสามารถบรรทุกได้เพียง 10 กิโลกรัมต่อเที่ยวและบินได้ไม่เกิน 50 กิโลเมตรซึ่งหากเทียบกับโดรนใหม่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงขึ้นหลายเท่าทั้งระยะทางน้ำหนักบรรทุกและความแม่นยำอีกด้วย